มากันที่ Roy Kim กันดีกว่านะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักร้องที่มีข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องแชทหลุดแชทฉาว
อืม ค่ะ
ของทางฝั่งเกาหลีค่ะ Roy Kim นักร้องหนุ่มชื่อดังที่กำลังตกเป็นข่าวฉาว มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งภาพอนาจารผ่านห้องแชททางโซเชียลมีเดีย ได้เดินทางเข้าให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วที่โซล
제일 먼 저
Metropolitan Police Office เมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
저를 또 응원해 주시 고 아껴주 셨던
เมื่อ Roy Kim เดินทางมาถึงเขาได้หยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อ
팬 분 들 그리 고 가 족 분들 그리고 국 민 여러분 께 심려 끼쳐드린 점 진심으 로
ที่หน้าทางเข้าสำนักงาน กล่าวว่า
죄송 합니다.
ก่อนอื่นเขาขอโทษแฟนๆและครอบครัวของเขา
어, 진 실되 게 또
ที่คอยสนับสนุนมาตลอด
성실히 조 사 잘 받 고
และขอโทษประชาชนเกาหลีใต้ที่ปัญหาของเขาทำให้เกิดความกังวล
나오겠 습니다. 죄송합니 다. 버 린 음란물 본인이 직접 촬영하신 건가요?
เขาจะให้ความร่วมมือในการสอบสวนตามความเป็นจริง
음란물 유포 불법인 거 모르셨습 니까?
ซึ่งเขาก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามต่างๆของสื่อเช่น
대화방에서 마약 류 비추 하 는 은어 사용 했다고 하는 거 사실 맞 나요?
เรื่องที่เป็นผู้ถ่ายทำคลิปผิดกฎหมายที่แชร์ในห้องแชทด้วยตัวเองหรือไม่
마약 검사 응 할 생각 있습 니까?
และก็ข่าวลือที่ว่าเขามีการใช้คำศัพท์แสลงที่หมายถึงยาเสพติดที่ผิดกฎหมายในห้องแชท ในตอนนี้ Roy Kim ถูกตั้งข้อหาเผยแพร่สื่อผิดกฎหมายโดยไม่ได้รับความยินยอมผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่ง
제일 먼 저
ตำรวจก็สืบขยายผลมาได้จากคดีกรุ๊ปแชทสุดฉาวของจองจุนยอง
저를 또 응원해 주시고 아껴주 셨던 팬 분 들 그리고
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแจ้งว่ารอยคิมถูกเรียกตัวมาเพื่อสอบสวนกรณีทำผิดกฎหมาย
가족 분들 그리 고 국민 여 러분께 심려 끼쳐 드린 점 진심으 로 죄송합 니다. 어,
ด้านเครือข่ายสารสนเทศและการสื่อสาร
진실 되게 성실히 조사 잘 받고
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถบังคับให้เขาเข้ารับการทดสอบยาเสพติดได้อย่างที่ประชาชนเรียกร้องกันเข้ามา
나오 겠습니다. 죄송합니 다. 분 들 그리 고 가 족 분들 그리고 국 민 여러분께 심려 끼쳐드린 점 진심으로 죄송합니다. 어, 진실되게 또 성실히 조사 잘 받고 나오겠습니다. 죄송합니다.
ตอนแรกนึกว่าเรื่องจะเงียบไปแล้วนะ นึกว่าจะแบบอยู่ในกระบวนการอะไรแบบนี้ก็คงยังไม่จบง่ายๆ
ค่ะ อืม ใช่ ยุคนี้คือเป็นยุคที่สะดวกสบาย คุยที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่อย่าลืมว่าไม่มีความลับเหลืออีกแล้วในโลกนี้
ใช่จริง
นะคะ